สวัสดีครับ ทุกคนกลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Bad Ass เก๋าโหดโคตรระห่ำโดยที่หนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของชายที่มีชื่อว่าแฟรงค์เวกาแฟรงค์เป็นชายทหารผ่านศึกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เขาใช้ชีวิตเรียบง่ายหลังจากที่เกษียณมาโดยตลอด แต่ทว่าก็ได้มีเหตุการณ์ในวันวันหนึ่ง ที่ได้ปลุกมัจจุราชในตัวของแฟรงค์ให้ลุกขึ้นมาล้างแค้นเพื่อคนที่เขารักอีกครั้ง ซึ่งเหตุผลอะไรที่ทำให้แฟรงค์ต้องกลับมาโหดแบบนี้ รวมถึงเรื่องราวของแฟรงค์ในหนังเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังก็ได้เปิดเรื่องมาที่แฟรงค์เวก้าพระเอกของเราซึ่งกำลังอยู่บนรถเมล์ในวันนี้จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตของแฟรงค์นั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเหตุการณ์นั้น เรื่องราวจะย้อนไปในอดีตของแฟรงค์แฟรงค์เป็นเด็กหนุ่มบ้านนอกคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับครอบครัวภายในไร่ ถึงแม้ว่าชีวิตของเขามันจะไม่ได้สะดวกสบายอะไรมาก แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด หลังจากนั้นเวลามันก็ได้ร่วงเลยผ่านมาจนแฟรงค์เข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ในเวลานี้แฟรงค์พระเอกของเราได้พบรักเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่ง โดยที่ถ้าเกิดทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตร่วมกันมันก็คงมีความสุขมาก ทว่าก่อนที่เหตุการณ์จะเป็นแบบนั้น แฟรงค์ก็ได้สมัครไปเป็นทหารเพื่อรับใช้ชาติ แฟรงค์ได้ถูกส่งตัวไปรบที่เวียดนาม และเขาก็ใช้เวลาอยู่ที่นี่นานกว่า หก ปี ซึ่งในปีสุดท้ายที่แฟรงค์ประจำการอยู่ เขาได้ถูกจับตัวไปทรมาน แต่โชคยังดีที่พรรคพวกของแฟรงค์ได้ตามมาช่วยไว้ได้ทัน แต่แฟรงค์ก็ต้องถูกยิงเข้าที่ขาทำให้เขาไม่สามารถปฏิบัติงานต่อไปได้ แฟรงค์พระเอกของเราก็เลยถูกส่งตัวกลับมายังประเทศ และต่อมาหลังจากที่แฟรงค์รักษาตัวเสร็จแล้ว เขาก็ได้รีบตรงไปหาแฟนสาวในทันที แต่ทว่าแฟรงค์ก็ต้องเสียใจกับภาพที่เห็นเป็นอย่างมาก เนื่องจากแฟนสาวของเขาในตอนนี้ได้มีครอบครัวและมีลูกถึงสองคน ความฝันที่แฟรงค์จะได้ใช้ชีวิตร่วมกับแฟนสาวอย่างมีความสุขมันก็เลยต้องจบลงนะตรงนี้ และต่อมาหลังจากที่แฟรงค์ทำใจได้ เขาก็ได้เริ่มออกหางาน แต่ด้วยความที่เขาไม่เคยทำอะไรมาเลย นอกจากการไปออกรบในสงคราม ก็เลยไม่มีบริษัทไหนรับแฟรงค์เข้าทำงานเลยสักที่ ไม่ว่าแฟรงค์จะขอไปสมัครงานในตำแหน่งอะไร คุณสมบัติของเขามันก็ไม่เพียงพอเลย จนท้ายที่สุดพระเอกของเราก็ต้องหาทางเอาตัวรอด และอาชีพที่แฟรงค์พอจะทำได้ในตอนนี้ มันก็เป็นเพียงแค่การขายไส้กรอกที่ร้านเล็กๆข้างถนนก็เท่านั้น แฟรงค์ได้อาศัยอาชีพนี้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเขา จนกระทั่งเหตุการณ์ได้ผ่านมาถึงในช่วงปัจจุบัน วันนี้แฟรงค์ก็คงใช้ชีวิตเหมือนอย่างเคย แฟรงค์กำลังเดินทางไปทำงานโดยการที่เขานั่งรถเมล์แบบทุกๆวัน แต่ในวันนี้กลับมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปเกิดขึ้น จู่ๆได้มีเจ้ากุ้ยสองคนขึ้นมาบนรถ พร้อมกับรังควานคนที่นั่งอยู่ก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวหรือแม้กระทั่งชายแก่ พวกมันก็ไม่ละเว้นเลย เหตุการณ์มันก็ได้เริ่มบานปลายไปเรื่อยๆ เนื่องจากพวกมันได้มีปากเสียงกับชายแก่คนนี้ ซึ่งพวกมันก็เกือบจะลงมือกับเขา แฟรงค์ที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ทนดูไม่ได้ เขาได้เข้ามาห้ามเจ้าสองคนนี้ไว้ และได้ตักเตือนไปว่าอย่าทำแบบนี้ ทว่าเพียงแค่คำห้ามปรามของชายแก่อีกคน มีหรือจะหยุดเจ้ากุ้ยทั้งคู่ได้ พวกมันก็เลยได้เปลี่ยนเป้าหมายมารังควานตัวของแฟรงค์แทน จนท้ายที่สุดแฟรงค์ก็ได้หมดความอดทน และได้อัดเจ้าสองคนนี้จนหมอบไป ซึ่งในตอนที่แฟรงก์กำลังตืบเจ้าพวกนี้อยู่ บนรถก็ได้มีคนถ่ายวิดีโอเก็บไว้ และได้นำวิดีโอนี้ไปลงโซเชียล ผู้คนมากมายต่างได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาก็ต่างพากันชื่นชมในตัวของแฟรงก์มากที่กล้าทำแบบนี้ ถึงขนาดที่คนในเมืองได้ตั้งฉายาให้แฟรงค์ว่า Bad Ass เลยด้วย ชื่อเสียงของแฟรงค์โด่งดังขึ้นภายในข้ามคืน ทุกคนในเมืองแทบจะรู้จักเขาในนามของ Bad Ass แถมรายการทีวีก็ยังมาเชิญแฟรงค์และแม่ไปออกอากาศอีกด้วย ชายทหารผ่านศึกหวังว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้ชีวิตของเขานั้นต้องเปลี่ยนไป แต่ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามา เรื่องที่น่าเศร้าสำหรับแฟรงค์มันก็ได้มีเข้ามาด้วย เนื่องจากสามเดือนให้หลังแม่ของแฟรงค์ก็ได้เสียชีวิตลง หลังจากพิธีศพแม่ของแฟรงค์เสร็จสิ้น ตัวของแฟรงค์เขาก็ได้ย้ายของจากบ้านหลังเดิมมาอยู่บ้านที่แม่ของเขามอบไว้ให้ ซึ่งในระหว่างที่แฟรงค์กำลังย้ายข้าวของอยู่ นายตำรวจเพื่อนสนิทของแฟรงค์ก็ได้เอาของที่ระลึกมามอบให้กับเขา ดูเหมือนว่าแฟรงค์จะสนิทสนมกับตำรวจที่สถานีอยู่พอสมควร เนื่องจากบางทีนายตำรวจคนนี้ก็ได้พาแฟรงค์ไปออกตรวจด้วย เพราะว่าแฟรงค์ก็เป็นขวัญใจของชาวเมืองเหมือนกัน ทั้งสองคนได้พูดคุยกันตามประสาคนที่สนิทสนมกัน หลังจากนั้นน่ะแฟรงค์ก็ได้กลับไปอยู่กับการขนของเข้ามาในบ้าน ซึ่งการที่แฟรงค์ย้ายของเข้ามาในวันนี้ เขาไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียว แฟรงค์ได้พามาตินเพื่อนรักของเขาในสมัยออกรบมาอยู่ที่นี่ด้วย ทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกันมานานกว่าหลายสิบปี เรียกได้ว่ามาตินแทบจะเป็นญาติคนเดียวของแฟรงค์เลยก็ว่าได้ ทั้งสองคนได้ช่วยย้ายของกันจนเสร็จสรรพ หลังจากนั้นก็ได้มานั่งดื่มและพูดคุยกันให้หายเหนื่อย โดยที่ทั้งสองคนก็พูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตอย่างสนุกสนาน มาตินเขาก็ซาบซึ้งในน้ำใจของแฟรงค์มากที่ได้ชวนเขามาอยู่ที่บ้านหลังนี้เป็นเพื่อนด้วย ทั้งสองคนได้พูดคุยกันและก็นั่งดื่มกันไปจนดึก ระหว่างนั้นบุหรี่ของมาตินก็ได้หมดลง เขาก็เลยจะขอตัวออกไปซื้อ แต่ก่อนที่มาตินจะออกไป เขาก็ได้ฝากแฟรงค์ให้เอาแฟลชไดรฟ์อันนี้ไปใส่ไว้ในตู้เซฟของแม่ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแฟลชไดรฟ์อันนี้มันจะสำคัญกับมาตินมาก ทางด้านแฟรงค์เขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวอะไรพวกนี้ เขาก็ได้รับปากมาตินไป หลังจากนั้นมาตินก็ได้ออกไปซื้อบุหรี่ที่ด้านนอก ตัดภาพไปในตอนที่มาตินซื้อของเสร็จแล้ว และเขาก็กำลังจะเดินกลับบ้าน จู่ๆได้มีชายสองคนขับรถมาดักหน้าชายแก่คนนี้ไว้ หลังจากนั้นพวกมันก็ได้ลงมาพร้อมกับเอาปืนขู่ไปที่มาติน และถามว่าของที่มาตินขโมยไปอยู่ที่ไหน ทั้งฝั่งของมาตินถึงแม้ว่าเจ้าสองคนนี้มันจะมีอาวุธ แต่มาตินเขาก็เป็นถึงอดีตทหารที่ออกรบในสงครามเวียดนาม ชายแก่ได้ใช้ฝีมือของตัวเองจัดการเจ้าสองคนนี้จนหมอบลงไป ทว่าถึงแม้ว่ามาตินจะสามารถเล่นงานทั้งสองคนนี้ได้ สุดท้ายมาตินก็ได้พลาดท่าถูกยิงเข้าจนได้ และเขาก็ได้ตายลงจากเหตุการณ์นี้ แฟรงค์ได้ทราบเรื่องที่เพื่อนรักของเขาถูกฆ่าตายทำให้แฟรงค์นั้นเสียใจมาก ซึ่งหลังจากที่แฟรงค์ไปยืนยันศพของมาตินแล้ว เขาก็ได้ไปที่ร้านค้าเพื่อขอซื้อเหล้าไปย้อมใจ แต่แล้วโชคก็ไม่ดีเลย เพราะว่าแฟรงค์ในตอนนี้เขามีเงินไม่พอที่จะซื้อเหล้า แฟรงค์พยายามขอติดเงินกับเจ้าของร้านไว้ก่อน พรุ่งนี้เขาจะเอาเงินส่วนที่เหลือมาให้ แต่เจ้าของร้านก็ลำบากเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็แทบจะไม่มีเงินสดเหลืออยู่แล้ว ซ้ำร้ายในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ จู่ๆก็ได้มีกลุ่มโจรเข้ามาปล้นเงินภายในร้านด้วย ทางด้านของแฟรงค์ที่กำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่ เขาก็เลยไล่อัดเจ้าโจรพวกนี้ไปจนเละเป็นโจ๊กเลย ซึ่งจากการที่แฟรงค์จัดการกับเจ้าพวกโจรนี้ให้ เจ้าของร้านก็เลยมอบเหล้าที่แฟรงค์อยากได้เป็นของตอบแทน หลังจากนั้นแฟรงค์ก็ได้นำเหล้านี้มานั่งดื่มย้อมใจอยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งในระหว่างที่แฟรงค์กำลังนั่งดื่มอยู่ เขาก็ได้เห็นว่าเพื่อนบ้านของตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยน่าคบสักเท่าไหร่ เนื่องจากทั้งตัวลูกชายแถมตัวคนเป็นพ่อ แสดงท่าทีไม่ค่อยเป็นมิตรกับเขาเลย แต่แฟรงค์ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก เพราะว่าคนเหล่านี้ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากในชีวิตของเขาอยู่แล้ว เหตุการณ์มาได้ล่วงเลยผ่านมาหลายวัน แฟรงค์ที่เห็นว่าคดีของมาร์ตินเพื่อนรักไม่คืบหน้าสักที เขาก็เลยไปตามเรื่องที่สถานีตำรวจด้วยตัวเอง ทว่าทางตำรวจก็บอกเพียงแค่ว่าให้รอเท่านั้น เนื่องจากคดีฆาตกรรมมันก็เกิดขึ้นมากมาย ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอต่อการสืบสวน คดีของมาร์ตินเลยจำเป็นจะต้องใช้เวลาสักระยะ ถึงแม้ว่าแฟรงค์เขาจะไม่ค่อยชอบใจคำตอบสักเท่าไหร่ แต่แฟรงค์ก็ทำอะไรไม่ได้ เขาทำได้เพียงแค่รอเท่านั้น ในตอนที่แฟรงค์กำลังจะกลับ เขาได้ล้วงไปเจอแฟลชไดรฟ์ที่มาร์ตินฝากไว้ แฟรงค์ก็เลยจะเอาแฟลชไดรฟ์นี้มามอบให้กับตำรวจเผื่อว่ามันจะเป็นเบาะแสได้บ้าง ทว่าภาพที่แฟรงค์เห็นมันทำให้เขาหมดศรัทธากับตำรวจไปเลย เนื่องจากพวกตำรวจที่ปากบอกว่ายุ่งมากๆกลับพากันมาเล่นสนุกอยู่ในห้องทำงาน ซึ่งเมื่อแฟรงค์เห็นแบบนี้เขาก็เลยตัดสินใจเริ่มทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ชายแก่จอมเก๋าเริ่มจากการไปตรวจสอบจุดที่มาร์ตินตาย จนเขาได้เจอเข้ากับปลอกกระสุนที่เจ้าพวกนั้นทิ้งไว้ รวมถึงยังมีสร้อยของพวกมันที่ตกอยู่ในตอนที่สู้กับมาร์ตินด้วย แฟรงค์ก็เลยเอาของทั้งสองอย่างนี้มาถามข้อมูลที่ร้านรับจำนำ จนเขาก็ได้ที่อยู่ของหญิงสาวที่มีภาพถ่ายอยู่ในสร้อย แฟรงค์ได้ตรงมาที่บ้านหลังนี้ทันทีเพื่อถามหาสามีของเธอ เนื่องจากสามีของเธอน่าจะเป็นคนลงมือกับมาร์ติน แต่ทว่าสามีของหญิงสาวคนนี้เขาไม่ได้กลับบ้านมานานแล้ว เธอรู้เพียงแค่ว่าเทอเรนสามีของเธอชอบจะไปเล่นบาสที่สนามบาสก็เท่านั้น เมื่อแฟรงค์รู้ว่าเทอเรนไม่ได้อยู่ที่นี่เขาก็เลยตรงไปที่สนามบาสทันที ที่นี่เต็มไปด้วยเหล่าชายฉกรรจ์มากมายกำลังเล่นบาสกันอยู่ ชายแก่ได้เดินตรงเข้ามาและถามกับทุกคนไปว่าจะหาตัวของเทอเรนได้ที่ไหน แต่ด้วยความที่เจ้าพวกนี้เห็นว่าแฟรงค์เป็นแค่ชายแก่ธรรมดาธรรมดา พวกมันก็ไม่ยอมบอกอะไรเกี่ยวกับเพื่อน แถมยังจะเข้ามาเล่นงานแฟรงค์อีกด้วย แฟรงค์ก็เลยจัดการอัดพวกมันสั่งสอนไปหลายคน จนในที่สุดก็ได้มีชายคนหนึ่งยอมบอกข้อมูล ว่าเทอเรนชอบไปอยู่กับคนที่ชื่อรีนันโด ในอพาร์ตเมนต์อีกฟากหนึ่งของเมือง พวกเขาไม่ได้รู้อะไรมาก เนื่องจากเทอเรนก็เป็นคนที่ความลับเยอะ ซึ่งแฟรงค์ที่ได้เบาะแสของเทอเรนมาเพิ่ม เขาก็ได้ตรงไปที่อพาร์ตเมนต์ของรีนันโดทันที แต่เมื่อเขามาถึงที่นี่ก็มีเพียงแค่ roommate ของรีนันโดอยู่เท่านั้น แฟรงค์ที่เห็นว่ารีนันโดไม่อยู่ เขาก็เลยไล่อัด roommate ของรีนันโดเพื่อถามว่าไอ้เจ้าเบือกนั้นมันอยู่ที่ไหน จนในท้ายที่สุดแฟรงค์ก็ได้รู้ว่ารีนันโดชอบไปอยู่ที่บาร์ที่ชื่อว่าสกอร์เปียน ต่อมาหนังได้ตัดภาพมาที่ชายสองคนกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ โดยที่ทางฝั่งชายร่างท้วมเขามีชื่อว่าแพนเทอร์ เขาเป็นหัวหน้าของพวกมาเฟียที่ไปตามเล่นงานมาติน ส่วนอีกคนชายคนนี้นั้นเป็นนายกเทศมนตรีของเมือง ดูเหมือนว่าชายนายกเทศมนตรีคนนี้จะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างกับแพนเทอร์ เขาต้องการให้แพนเทอร์ไปตามหาแฟลชไดรฟ์ที่มาตินขโมยไปกลับมาให้เร็วที่สุด เนื่องจากภายในนั้นมันก็มีข้อมูลที่สำคัญกับทั้งคู่มาก แถมในตอนนี้มันก็ยังมีชายที่ชื่อว่าแบดแอสเริ่มสร้างปัญหาให้กับพวกเขา นายกเทศมนตรีก็เลยอยากให้แพนเทอร์รีบจัดการเรื่องนี้ให้มันเสร็จๆซึ่งทางฝั่งแพนเทอร์เขาก็รับปากว่าจะรีบจัดการให้โดยเร็วที่สุดตัดกลับไปที่ตัวของแฟรงค์หลังจากที่เขาไปตามสืบมาทั้งวันเขาก็ได้กลับมาพักที่บ้านซึ่งในตอนที่แฟรงค์กำลังนั่งกินข้าวอยู่เขาก็ได้ยินเสียงโวยวายมาจากข้างบ้านแฟรงค์ก็ได้ออกไปดูและที่มาของเสียงมันก็คือครอบครัวข้างบ้านของแฟรงค์กำลังทะเลาะกันแถมยังดูเหมือนว่าคนที่เป็นสามียังได้ทำร้ายภรรยาอีกด้วยด้วยความเป็นสุภาพบุรุษของแฟรงค์เขาก็ได้ยื่นมือไปช่วยหญิงสาวที่ถูกทำร้ายคนนี้ชายแก่ได้พาตัวหญิงสาวเข้ามาทำแผลในบ้านโดยที่เธอก็ได้แนะนำตัวว่าเธอชื่อลินเซ่และลูกชายของเธอชื่อมาตินทางด้านแฟรงค์หลังจากที่เขาทำแผลให้ลินเซ่แล้วชายแก่ก็พยายามผูกมิตรกับเธอให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการชวนคุยหรือการหาขนมมาให้ทานทำให้ความดีที่แฟรงค์ทำต่อเธอลินเซ่เธอก็เลยซาบซึ้งในน้ำใจของแฟรงค์มากแถมเธอก็คงยังรู้สึกชอบในตัวของแฟรงค์ขึ้นมาบ้างแล้วในวันถัดมาแฟรงค์ออกตามเรื่องของมาตินต่อโดยที่เขาได้เดินทางมายังบาร์ที่ชื่อว่าสกอร์เปียนตามคำบอกเล่าของ roommate ลินาโดและก็เหมือนเดิมแฟรงค์ก็ไล่จัดการกับคนที่อยู่ในบาร์เพื่อถามว่าลินาโดอยู่ที่ไหนจนในที่สุดแฟรงค์ก็ได้รู้ที่อยู่ของลินาโดทำให้เขาบุกมายังห้องของลินาโดต่อทันทีแฟรงค์ได้ไล่อัดเจ้าหมอนี่จนน่วมหลังจากนั้นก็นำลินาโดไปห้อยไว้ที่ระเบียงเพื่อขู่ถามว่าตัวเทอเรนอยู่ที่ไหนในตอนแรกเจ้าลินาโดมันก็ไม่ยอมบอกแต่สุดท้ายด้วยความที่กลัวตายชายขี้ยาคนนี้ก็เลยยอมบอกว่าพักนี้เทอเรนไปติดอยู่กับสาวนวดที่ชื่อว่าทาเทนาหมายความว่าตัวของหญิงสาวคนนี้ต้องรู้ที่อยู่ของเทอเรนซึ่งทางด้านแฟรงค์หลังจากที่เขาได้เบาะแสแล้วเขาก็ยอมปล่อยชายขี้ยาคนนี้เพื่อไปตามหาเบาะแสคนที่ฆ่าเพื่อนรักของเขาต่อไปในระหว่างที่แฟรงค์กำลังเดินกลับไปที่บ้านนายตำรวจคนที่สนิทกับเขาได้ขับรถมาเจอแฟรงค์พอดีซึ่งนายตำรวจคนนี้ก็ได้ชวนให้แฟรงค์ขึ้นรถไปด้วยเมื่อขึ้นรถมาแล้วทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันทางฝั่งตำรวจเขาได้ขอร้องให้แฟรงค์หยุดสิ่งที่ทำอยู่เนื่องจากแฟรงค์เขาไปไล่อัดคนทั่วเมืองเต็มไปหมดจนผู้กำกับเกือบจะออกหมายจับแฟรงค์อยู่แล้วแต่ทางด้านชายแก่เขาก็ได้ปฏิเสธไปเนื่องจากการทำงานของตำรวจมันไม่ได้เรื่องแล้วเมื่อไหร่คนที่ทำกับเพื่อนรักของเขาจะถูกลงโทษซึ่งเมื่อทางตำรวจทำไม่ได้แฟรงค์ก็จะทำเรื่องนี้เองหลังจากนั้นแฟรงค์ก็ได้ขอตัวลงจากรถและเดินกลับมาที่บ้านแต่เมื่อเขากลับมาถึงข้าวของภายในบ้านถูกรื้อค้นกระจายเต็มไปหมดแถมจู่ๆยังมีชายร่างยักษ์เข้ามารัดเขาจากทางด้านหลังอีกโดยเจ้าหมอนี่ก็ถามหาแฟลชไดรฟ์ที่มาตินฝากไว้ซึ่งทางด้านแฟรงค์เขาก็ได้ตอบไปว่าเขาไม่รู้เรื่องแฟลชไดรฟ์อะไรนั่นแถมชายแก่จอมโหดยังจัดการซัดเจ้าหมอนี่พร้อมกับโยนมันออกมาจากบ้านเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้พวกของแพนเทอร์ยังไม่ได้แฟลชไดรฟ์จากแฟรงค์ไปตัวของแฟรงค์เขาเริ่มสงสัยในแฟลชไดรฟ์ที่มาตินฝากไว้เพราะว่ามันมีหลายคนแล้วที่มาตามล่าเขาและถามหาเจ้าสิ่งนี้ชายแก่เลยมาหาลูกชายของลินเซ่เพื่อขอให้เขาเปิดให้ดูและเมื่อเปิดไฟล์ในแฟลชไดรฟ์ดูแล้วปรากฏว่าข้อมูลภายในนั้นมันเป็นข้อมูลการทุจริตของนายกเทศมนตรีที่ตกลงไว้กับแพนเทอร์ซึ่งเมื่อแฟรงค์ได้เห็นเขาเลยรู้ว่าทำไมพวกมาเฟียถึงต้องการแฟลชไดรฟ์นี้ขนาดนั้นต่อมาตัดภาพมาในตอนกลางคืนบ้างแฟรงค์เขาได้ไปที่ร้านนวดของทาเทนาเพื่อขอนวดกับเธอโดยในระหว่างการนวดแฟรงค์ก็ได้ถามหาเทอแรนซ์ซึ่งเมื่อทาเทนาเธอได้ยินเธอก็เกิดอาการมีพิรุธและรีบบอกไปว่าทั้งสองคนเลิกกันไปแล้วแฟรงค์ที่รู้ดีว่าหญิงสาวคนนี้ต้องรู้เรื่องอะไรแน่ๆเขาเลยสะกดรอยตามเธอไปหลังจากที่เธอเลิกงานจนแฟรงค์ได้ตามเธอมาถึงบ้าน ซึ่งเมื่อแฟรงค์ตามมาถึงที่นี่แล้ว เขาก็ได้เจอเข้ากับเทอร์แรนที่กำลังควบม้าอย่างสนุกสนานกับทาเทน่าอยู่ ในที่สุดชายแก่จอมโหดก็ได้ตามตัวคนที่ฆ่าเพื่อนรักของเขาเจอสักที ซึ่งหลังจากที่เจอตัวแล้วแฟรงค์ก็ได้บรรจงอัดเจ้าหมอนี่อย่างสาสม แฟรงค์ได้ถามกับเทอร์แรนไปว่าใครเป็นคนสั่งมันมาทว่าเจ้าเทอร์แรนมันก็ไม่ยอมบอกทำให้แฟรงค์ของเราต้องใช้ไม้แข็ง จับมือของเจ้าเทอร์แรนใส่ลงไปในช่องปั่นเศษอาหาร จนสุดท้ายด้วยความทรมานเจ้าเทอร์แรนมันก็ได้ยอมบอกว่าแพนเทอร์เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการสั่งฆ่ามาติน ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้แฟรงค์ได้รู้ ว่าคนที่เขาจะต้องไปจัดการต่อไปนั้นคือใคร หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ตัดภาพมาในวันรุ่งขึ้น ในระหว่างที่แฟรงค์กำลังเดินอยู่หน้าบ้าน เขาได้เห็นครอบครัวของลินเซ่มีปากเสียงกันอีกแล้ว แถมในตอนนี้สามีของลินเซ่ก็กำลังจะทำร้ายเธอด้วย แฟรงค์ไม่สามารถทนดูเหตุการณ์นี้ต่อหน้าต่อตาได้ เขาก็เลยได้เข้าไปห้ามสามีของลินเซ่ไว้ ซึ่งในตอนแรกทั้งคู่ก็เกือบจะมีเรื่องกัน แต่มันก็ไม่มีทางเลยที่สามีของลินเซ่จะสามารถทำอะไรแฟรงค์ได้ ในท้ายที่สุดสามีของลินเซ่ก็เลยเลือกทิ้งเธอไป เนื่องจากเขาได้คิดว่าเธอกับแฟรงค์มีความสัมพันธ์กัน และหลังจากที่สามีของลินเซ่ออกไปแล้ว เธอได้พุ่งตัวเข้ามากอดแฟรงค์ทันที โดยที่เธอก็ได้ขอบคุณแฟรงค์มากที่ได้ช่วยเธอไว้ก่อนที่เธอจะถูกทำร้าย และเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับแฟรงค์ลินเซ่เธอก็เลยอาสาจะทำมื้อเย็นให้กับแฟรงค์ทาน ทางด้านแฟรงค์เมื่อเขาได้รู้ว่าตัวเองกำลังจะมีดินเนอร์กับสาวหลังจากที่เขาไม่ได้มีมานานมากแล้ว ตัวของแฟรงค์ก็เลยกลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวมาอย่างหล่อเท่ แถมแฟรงค์ยังได้เอาดอกไม้มามอบให้กับลินเซ่ด้วยทำให้เธอประทับใจมาก หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปนั่งทานดินเนอร์กันอย่างสนุกสนาน ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นไปได้ด้วยดี ทั้งสองคนเริ่มชอบในกันและกัน แถมมาตินลูกชายของลินเซ่เองก็ยังเข้ากับแฟรงค์ได้ดีเลยด้วย ในที่สุดชีวิตของแฟรงค์ก็จะพบกับความสุขสักที แต่ก่อนที่เขาจะได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองเคยวาดฝันไว้ ชายผู้ที่ได้ฉายาว่า Bad Ass เขาก็ตัดสินใจจะล้างแค้นให้กับมาตินเพื่อนรักของเขาให้เสร็จก่อน และเมื่อแฟรงค์ได้เตรียมใจของเขาเสร็จแล้ว ชายแก่ได้นำแฟลชไดรฟ์ที่มาตินฝากไว้มามอบให้กับเพื่อนตำรวจคนสนิทของเขา แถมก่อนจะจากกันแฟรงค์ก็ได้ขอร้องไปด้วยว่าถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไป ขอให้นายตำรวจคนนี้ดูแลหมาของเขาต่อด้วย และหลังจากที่แฟรงค์พูดสั่งเสียเสร็จแล้ว เขาก็เริ่มออกปฏิบัติการล้างแค้นให้กับมาตินเพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้าย ชายแก่ได้ตรงไปยังที่อยู่ของแพนเทอร์โดยไม่สนใจลูกน้องของชายคนนี้เลย แฟรงค์เตรียมใจจะมาจัดการกับแพนเทอร์อยู่แล้ว และถ้าเกิดมีใครหน้าไหนเข้ามาขัดขวางเขา ชายแก่จอมโหดคนนี้ก็จะใช้ทุกอย่างที่ตัวเองมีตอบโต้ไป ทว่าในตอนที่แฟรงค์กำลังจะลงมือจัดการแพนเทอร์ เขาก็ได้พลาดท่าถูกเล่นงานจนตัวเองสลบไปก่อน และเมื่อแฟรงค์ได้ตื่นขึ้นมาปรากฏว่าตอนนี้เขาได้ถูกพวกของแพนเทอร์จับมัดไว้แล้ว ทั้งฝั่งแพนเทอร์เขาได้ทรมานแฟรงค์โดยการที่ใช้ไฟฟ้าช็อตเหมือนกับในตอนที่แฟรงค์โดนที่เวียดนาม ซึ่งแพนเทอร์ก็ได้ทรมานแฟรงค์พร้อมกับถามหาที่อยู่ของแฟลชไดร แต่ไม่ว่าแพนเทอร์จะทรมานชายแก่คนนี้ขนาดไหน ตัวของแฟรงก์ก็ไม่ยอมปริปากถึงที่อยู่ของแฟลชไดรฟ์สักคำ แถมยังกวนโอ๊ยแพนเทอร์ไปอีกด้วย ทางด้านของแพนเทอร์ที่เขาเห็นว่าทรมานแฟรงก์ไปขนาดไหนเขาก็ไม่ยอมบอก เจ้าพ่อมาเฟียคนนี้ก็เลยตัดสินใจจะใช้วิธีที่สกปรกที่สุด ซึ่งมันก็คือการไปเค้นถามข้อมูลกับลินเซ่คนสำคัญของแฟรงก์แต่ทว่าก่อนที่แพนเทอร์จะไปหาเธอ ตัวของแฟรงก์เขาได้แก้มัดที่มือได้สำเร็จ ทันใดนั้นแฟรงก์ได้ใช้ไม้ขีดไฟที่เขาพกไว้ขว้างไปยังถังน้ำมันที่อยู่ไม่ไกลนัก และจากการกระทำของแฟรงก์มันก็เลยทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงเกิดขึ้น ชายแก่จอมโหดได้ใช้โอกาสนี้จัดการกับลูกน้องของแพนเทอร์จนหมด แต่ทางด้านตัวของแพนเทอร์เขาสามารถรอดตายจากการระเบิดมาได้ ซึ่งหลังจากที่หนีรอดมาได้แล้ว แพนเทอร์ก็ได้วิ่งมาขโมยรถเมล์ที่จอดอยู่ด้านนอก เพื่อจะมุ่งหน้าไปยังบ้านของแฟรงค์ที่ลินเซ่อยู่ แฟรงค์ที่วิ่งตามออกมาและเห็นว่าแพนเทอร์ได้ขับรถเมล์ไปแล้ว เขาได้ใช้ชื่อเสียงความเป็น Bad Ass ของตัวเองยืมรถเมล์อีกคันหนึ่งมา หลังจากนั้นแฟรงค์ก็ได้ขับรถเมล์ตามล่าตัวของแพนเทอร์ไป โดยที่แฟรงค์ก็พยายามขับรถตามแพนเทอร์ไปให้ทัน แต่แพนเทอร์ก็ขับรถหนีอย่างสุดชีวิต ในจังหวะสุดท้ายแพนเทอร์ได้ขับรถมาถึงรางรถไฟ และรถไฟมันก็ได้วิ่งผ่านมาพอดีทำให้เขาไม่สามารถไปต่อได้ ชายเจ้าพ่อมาเฟียคนนี้เขาได้ตัดสินใจจะจบชีวิตของ Bad Ass ผู้ที่เป็นตำนานลงที่นี่ แพนเทอร์ได้กลับรถหันหน้ากลับมา ในเวลาเดียวกันตัวของแฟรงก์ก็ขับรถตามมาถึงแล้ว ทั้งสองฝ่ายตั้งใจจะขับรถพุ่งชนกันให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่ทว่าในตอนสุดท้าย แฟรงค์ได้หักหลบรถตัวเองหลบรถของแพนเทอร์จนทำให้รถเมล์ของแพนเทอร์ที่พุ่งตรงเลยไปโดนรถไฟชนเข้าอย่างจัง แต่ถึงแม้ว่าแพนเทอร์เขาจะโดนหนักขนาดนี้แพนเทอร์เขาก็ยังรอดมาได้ ชายมาเฟียยังคงตั้งใจจะตรงไปยังบ้านของแฟรงค์ทางด้านแฟรงค์ที่เห็นแพนเทอร์วิ่งออกไปเขาก็เลยวิ่งตามมา โชคไม่ดีเลยแฟรงค์ได้มาเจอกับเจ้าวัยรุ่นสองคนที่เขาได้เจอบนรถเมล์ในตอนต้นเรื่องอีก เจ้าสองคนนี้มันอับอายจากคลิปวิดีโอที่มันถูกแฟรงค์อัดมากๆ ในวันนี้พวกมันก็เลยจะร่วมมือกันอัดแฟรงค์พร้อมกับถ่ายคลิปไว้ เพื่อจะได้ใช้แก้ต่างให้กับตัวเอง แต่ทว่าเหตุการณ์มันก็ลงเอยเหมือนเดิมทางด้านแฟรงค์เขาจัดการเล่นงานเจ้าสองคนนี้ลงได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นเขาก็ได้วิ่งตามแพนเทอร์มาที่บ้าน โดยที่ในตอนนี้แพนเทอร์ได้เข้ามาถึงบ้านและเข้าถึงตัวของลินเซ่แล้วด้วย ชายมาเฟียได้ใช้มีดขู่เธอไปเพื่อถามว่าแฟลชไดรฟ์อยู่ที่ไหน แต่ลินเซ่เธอก็ไม่รู้ ซึ่งก่อนที่เธอจะถูกแพนเทอร์เข้ามาทำร้าย แฟรงค์ก็ได้ตามมาช่วยเธอได้ทันเวลาทว่าด้วยความที่แฟรงค์ผ่านศึกหนักมามาก ตอนนี้ร่างกายของเขามันยับเยินไปหมด ทำให้แฟรงค์ถูกแพนเทอร์อัดอยู่ฝ่ายเดียว จนตัวของแฟรงค์ได้ถูกจับโยนออกมานอกบ้าน หลังจากนั้นเจ้าแพนเทอร์มันก็ได้ตามออกมาเพื่อจะปิดบัญชี Bad Ass ในตำนานคนนี้สักที แต่ก่อนที่แพนเทอร์จะได้ลงมือ ลินเซ่เธอได้กระโดดไปเกาะคอชายมาเฟียไว้ ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะทำอะไรไม่ได้มาก แต่เธอก็สามารถยื้อเวลาทำให้แฟรงค์ลุกขึ้นมาจัดการกับแพนเทอร์ได้สำเร็จ ตัวของแฟรงค์เขาได้สาวหมัดใส่แพนเทอร์อย่างไม่ยั้ง โดยที่ผู้คนจำนวนมากที่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็ได้ต่างพากันออกมาดู ทำให้พวกเขาได้เห็น Bad Ass ชายผู้เป็นตำนานกำลังอัดมาเฟียอย่างสะใจ และหลังจากที่แฟรงค์จัดการกับแพนเทอร์จนหนำใจแล้ว เขาก็ได้กลับเข้าไปในบ้านพร้อมกับลินเซ่ โดยที่แฟรงค์ก็ได้ขอบคุณเธอไปยกใหญ่ที่ได้ช่วยชีวิตเขาไว้ หลังจากนั้นเหตุการณ์มันก็ได้ผ่านมาหลายวัน ทางด้านนายกเทศมนตรีก็ได้ถูกจับจากหลักฐานที่แฟรงค์มอบให้กับทางตำรวจ ส่วนเจ้าพวกแก๊งมาเฟียมันก็ได้หายไป เนื่องจากไม่มีแพนเทอร์ที่เป็นผู้นำแล้ว ทางด้านตัวของแฟรงค์ที่เป็นคนสะสางเรื่องราวทั้งหมด ทางตำรวจก็ได้แต่งตั้งให้เขานั้นเป็นผู้ดูแลเมืองนี้ โดยที่ประชาชนทุกคนก็ยินดี เพราะว่าทุกคนก็ต่างรู้ในชื่อเสียงของ Bad Ass คนนี้เป็นอย่างดี และในท้ายที่สุดแฟรงค์ก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกับลินเซ่และมาร์ตินผู้เป็นลูกชาย ซึ่งทั้งสามคนก็รักกันดีเป็นอย่างมาก ซึ่งความรักเพียงเล็กๆแค่นี้มันก็เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ตัวของแฟรงค์ต้องการในชีวิตของเขาเท่านั้น และในที่สุดหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงโดยการใช้ชีวิตของทั้งสามคนอย่างมีความสุขนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Bad Ass เก๋าโหดโคตรระห่ำโดยที่หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสี่ คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นคะแนนที่อยู่กลางๆ แต่ยังไงก็เป็นหนังที่สนุกอีกเรื่องหนึ่ง ทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก่อนที่จะลาจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof นะครับ ขอบคุณครับ